ดูดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนทั้ง เจ็ด วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้ ชีวิตของคุณถ้าจะทำอะไรก็ตามพยายามควบคุมชีวิตให้มีความสมดุลเอาไว้สักนิด โดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อใจคนอื่น เพราะว่าถ้าเชื่อใจใครมากหรือน้อยเกินไปนั้นมักจะนำมาซึ่งปัญหาแทบทั้งสิ้น ทางที่ดีถ้าหากคุณจะตัดสินใจในอะไร หรือเลือกที่จะเชื่อใจใครก็ตาม ต้องดูให้รอบคอบและมีข้อมูลในมือให้เพียงพอเอาไว้ให้มากๆค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องเจองานหนักหรือว่าปัญหาที่ไม่ค่อยลงตัวมากนักในเรื่องของการทำงานค่ะ แถมบางรายอาจจะเกิดข้อผิดพลาดจนทำให้การงานเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บรักษาความลับต่างๆ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นอาจจะต้องมีความรอบคอบและไม่ควรที่จะเชื่อใจใครมากจนเกินไปค่ะ บางทีความลับของคุณอาจจะมีเกณฑ์รั่วไหล โดยมีสาเหตุมาจากคนใกล้ชิดของคุณ หรือคนที่คุณไว้วางใจมากๆก็เป็นได้นะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณ ยังอยู่ในระดับที่ยังทรงๆอยู่ค่ะ แต่ถ้าคุณยังอยากให้การเงินของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คนวันอังคารอาจจะต้องเปิดใจศึกษาความรู้ใหม่ๆเอาไว้ เพราะบางทีความรู้ที่คุณได้มานั้น อาจจะนำมาประยุกต์และต่อยอดจนทำให้คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนหรือการร่วมทุนนั้น อาจจะต้องศึกษาเอาไว้ให้ดี เพราะว่าคุณนั้นก็ยังมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอก หรืออาจจะเสียผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันจันทร์ วันนี้ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่ อาจจะต้องเป็นโสดกันไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าจะคบใครรักใครนั้น คุณเองก็ควรจะดูกันให้นานๆ เพราะบางทีคนที่เข้ามาหาคุณนั้นก็อาจจะเป็นพวกหวังประโยชน์จากคุณได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น วันนี้ถ้าคุณไม่อยากให้ความรักมีปัญหา พยายามเชื่อใจกันให้มาก เพราะความรักของคุณอาจจะมีโอกาสเกิดความขัดแย้งระหว่างกัน โดยมีสาเหตุมาจากเรื่องของการระแวงกันมากจนเกินไปค่ะ สอง ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอังคารนั้น วันนี้ถ้าจะทำอะไรอาจจะต้องมีแผนสำรอง และมีความรอบคอบในการทำสิ่งต่างๆเอาไว้ให้มากค่ะ เพราะบางทีสิ่งที่คุณคาดฝันเอาไว้ เมื่อถึงเวลาจริงบางครั้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดฝันก็เป็นได้ และยิ่งถ้าคุณไม่ได้คิดแผนเผื่อเอาไว้สำหรับการทำสิ่งต่างๆด้วยแล้วแล้วก็ โอกาสที่ปัญหาที่คุณเจอนั้นจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีความวุ่นวายตามมาก็จะมีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานในวันนี้ของคุณ ยังคงมีอุปสรรคและปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆ เผลอๆบางงานที่คุณคิดว่าจบเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะมีปัญหาทำให้คุณต้องกลับไปแก้ไขได้อีกต่างหากค่ะ หรือถ้าใครที่วางแผนในเรื่องของการทำงานต่างๆนั้น อาจจะต้องมีการวางแผนให้ละเอียดรอบคอบมากกว่าเดิมค่ะ เพราะเมื่อถึงเวลาจริงแล้วสิ่งที่คุณเตรียมตัวมาก็มีเกณฑ์ที่เจอเรื่องที่ไม่คาดฝันได้เช่นกัน และความไม่คาดฝันเหล่านี้ก็มักจะทำให้สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ห่างไกลจากความสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ ต้องระวังในเรื่องของการหมดเงินไปกับสิ่งที่ราคาเกินจริง หรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่าง ที่สวนทางกับความเป็นจริง ดังนั้นถ้าจะทำอะไรในวันนี้ อาจจะต้องศึกษาในเรื่องของการลงทุนต่างๆเอาไว้ให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดของคนที่เกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ตรงใจคุณได้ แต่โดยมากก็มักจะต้องเจออุปสรรคในเรื่องของความรัก หรือไม่ก็นิสัยหรืออะไรบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงใจกับคุณนัก จึงส่งผลทำให้คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความรักระหว่างกันได้ ส่วนดวงของคนมีคู่นั้น ต้องระวังปัญหาทะเลาะกันอันเนื่องมาจากเรื่องของการผิดคำพูดหรือการไม่ตกลงทำอะไรบางอย่างตามสัญญาค่ะ สาม ดวงของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น วันนี้ในกรณีของคนวันพุธกลางวัน ถือว่าเป็นวันที่เหมาะในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือไม่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ส่วนดวงชีวิตของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น ชีวิตในวันนี้ยังไม่ค่อยเป็นไปตามที่ต้องการมากเท่าไหร่ แถมบางคนอาจจะพลาดโอกาสดีๆที่ผ่านไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมาอีกต่างหากค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ดวงของคุณอาจจะมีโอกาสได้รับมอบหมายหน้าที่หรือได้เริ่มต้นงานอะไรที่เป็นงานใหม่ๆที่คุณสนใจหรืองานเหล่านี้มักจะเป็นหนทางที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้าในอาชีพได้ค่ะ ส่วนในกรณีของคนหางานหรือเริ่มต้นอาชีพใหม่ก็มักจะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังได้เช่นกัน แต่ว่ากว่าถึงจุดที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น มักจะเจอปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมาก แต่ถ้าคุณอดทนไม่ย่อท้อไปซะก่อน ความสำเร็จนั้นก็อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น ถ้าจะทำอะไรในวันนี้ต้องมีความรอบคอบและวางแผนให้ดีค่ะ เพราะงานที่คุณทำอาจจะเกิดความผิดพลาด หรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นได้ ดังนั้นก่อนจะทำหรือตัดสินใจอะไรก็ตามต้องคิดเผื่อในสิ่งต่างๆเอาไว้ หรือไม่ก็ต้องลองมองหาแผนสำรอง เพราะจะได้ป้องกันไม่ให้สถานการณ์ที่มีอยู่นั้นแย่ลงไปมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ ในกรณีของวันพุธกลางวัน ดวงการเงินยังมีเรื่องให้ใช้จ่ายอยู่ตลอด แต่ว่าถ้าคุณไม่นิ่งนอนใจ มองหาอาชีพเสริมใหม่ๆมาช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่าย โอกาสที่ดวงการเงินของคุณจะมีปัญหานั้นก็น้อยตามลงไปด้วยค่ะ ส่วนดวงการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้ดวงทางการเงินของคุณ อาจจะเริ่มมีความฝืดเคืองด้วยเช่นกันค่ะ เพราะนอกจากเรื่องของรายจ่ายแล้ว บางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน หรือไม่ถ้าคุณให้ความช่วยเหลือแก่ใครก็อาจจะโดนหักหลังหรือว่าโดนโกงและไม่ได้เงินกลับมา ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็อาจจะมีเรื่องคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินตามมาอีกด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้พยายามรักษาในเรื่องการเงินเอาไว้ให้ดี และอย่าให้ใครเข้ามาจัดการปัญหาทางการเงินของคุณโดยเด็ดขาดค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนเข้ามาในชีวิตได้บ้างค่ะ แต่โดยส่วนมากนั้นการพบปะของพวกคุณมักจะเป็นการพบปะที่ไม่ใช่เรื่องของพรหมลิขิตหรือความบังเอิญ แต่มาจากการตั้งใจของตัวคุณเอง อย่างเช่นการหาคู่ในอินเทอร์เน็ตเป็นต้นค่ะ ส่วนคนโสดชาววันพุธกลางคืน ถ้าใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนก็อาจจะได้เจอรักเก่ากลับคืนมา แต่ว่ามักจะเป็นการกลับมาแบบชั่วคราว ดังนั้นอย่าเพิ่งไปหวังหรือดีใจมากนัก เพราะว่าโอกาสที่สมหวังนั้นถือว่ายังค่อนข้างน้อยอยู่ค่ะ ส่วนดวงความรักของคนมีคู่นั้น ในกรณีของคนวันพุธกลางวัน ความรักของพวกคุณนั้นอาจจะไม่ได้หวานชื่นเท่าที่คิด เพราะส่วนใหญ่ต่างฝ่ายต่างต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่ หรือบางคู่ก็อาจจะต้องมีการแยกจากกัน ส่งผลทำให้พวกคุณนั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการเติมความรักและความสัมพันธ์มากเท่าไหร่ค่ะ ส่วนความรักของคนมีคู่ชาววันพุธกลางคืนนั้น ยังไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่นมากนัก แต่ถ้าเป็นคู่ที่ทำงานร่วมกัน ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงาน อาจจะทำให้ความรักของพวกคุณทั้งคู่นั้นเกิดปัญหาขึ้นตามมาได้ค่ะ ดังนั้นพวกคุณทั้งคู่ถ้าอยากจะรักษาความรักให้มั่นคงต่อกัน ต้องพยายามรักษาความรักและความสัมพันธ์ที่มีต่อกันให้มาก และควรแยกเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวออกจากกันเอาไว้ แล้วความรักของพวกคุณก็มั่นคงต่อไปได้ค่ะ สี่ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัส โดยภาพรวมแล้วชีวิตของคุณในวันนี้ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่าถ้าใครคนไหนที่กำลังมีเรื่องค้างคาใจ หรือกำลังจะรอคำตอบอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจนนั้น วันนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคำตอบของสิ่งเหล่านั้นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพฤหัส ถือว่าค่อนข้างอยู่ในจุดที่มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะสิ่งที่เคยเป็นปัญหาหรือว่าสร้างอุปสรรคในเรื่องของการทำงานของคุณ สิ่งเหล่านี้เหมือนจะเริ่มมีทางออกที่ชัดเจนหรือว่าได้รับการแก้ไขได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งใครที่กำลังรอลุ้นในเรื่องของผลตอบรับสิ่งต่างๆที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ วันนี้คุณอาจจะได้รับคำตอบที่น่าพอใจ หรือมีการตัดสินใจที่จะทำให้การทำงานของคุณในวันนี้ไปต่อได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงในเรื่องของการเงินนั้น โดยมากถ้าคุณมีงานประจำ การเงินก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนัก แต่ถ้าคนที่ทำงานไม่ประจำก็อาจจะต้องบริหารการเงินเอาไว้ให้มากหน่อยค่ะ เพราะถึงแม้ว่าดวงทางการเงินของคุณในวันนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นอยู่บ้าง แต่สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ถือว่าอยู่ในจุดที่มั่นคงมากนัก ดังนั้นคุณอาจจะต้องลองมองหาแผนสำรองในหลายๆทาง เพื่อทำให้การเงินที่คุณมีอยู่นั้นรั่วไหลได้น้อยลงนั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันพฤหัส อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอความรักจากที่เก่าๆ หรือที่ที่อยู่ในความทรงจำของคุณค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น ความรักของคุณในวันนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดี ถ้าคุณทั้งคู่หมั่นดูแลกันและรักษาน้ำใจกันเอาไว้ให้มาก ความรักของพวกคุณทั้งคู่นั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ ห้า ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณวันนี้ โดยมากถ้าคุณอยากให้ชีวิตประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ พยายามผูกความสัมพันธ์กับคนที่อยู่รอบตัวเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะคนเหล่านี้อาจจะเป็นคนที่มาชี้ช่องทาง หรือว่านำพาคุณนั้นให้ไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากคุณเกิดความขัดแย้งกับคนเหล่านี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็ โอกาสที่คุณนั้นจะมีชีวิตที่แย่ลงหรือว่าเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้นั้น ก็ถือได้ว่าค่อนข้างมีได้สูงเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ถือว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่คาดหวังเอาไว้ค่ะ เพียงแต่ว่าก่อนการประสบความสำเร็จนั้น คุณอาจจะต้องเจอกับภาระงาน หรือปัญหาที่ค่อนข้างยาก หรือไม่ก็อาจจะต้องเจอคนที่มีอำนาจเหนือกว่าทดสอบความรู้ความสามารถอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากคุณมีความอดทนที่มากพออุปสรรคเหล่านี้ก็จะผ่านไปได้ค่ะ ยิ่งถ้าหากคนที่เกิดวันศุกร์ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมด้วยแล้วล่ะก็ โดยมากการงานที่คุณทำในวันนี้ก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จนทำให้งานถึงเป้าหมายเร็วกว่าที่คาดได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ วันนี้ดวงทางการเงินของคุณนั้น ถือว่ายังอยู่ในจุดที่น่าพอใจอยู่ค่ะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนมีเพื่อนฝูงเยอะหรือรู้จักคนมาก โอกาสที่คุณจะได้รับช่องทางทางการเงินที่ดีจากการสนับสนุนของคนเหล่านี้ก็ถือว่ามีมากด้วยเช่นกัน หรือถ้าคุณจะเริ่มลงทุนต่างๆ คุณก็อาจจะได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญที่คุณผูกความสัมพันธ์เอาไว้ และทำให้คุณได้รับผลกำไรที่ดีกลับคืนมาก็เป็นได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันศุกร์ วันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักจากการทำงานหรือการใกล้ชิดกัน หรือไม่คนที่คุณทำงานด้วยก็อาจจะแนะนำคุณมาให้กับคุณก็เป็นได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น หมั่นใส่ใจความรักกันให้ดี เพราะบางทีการไม่ใส่ใจความรักมากจนเกินไปนั้น อาจจะกลายเป็นชนวนทำให้ความรักของคุณมีปัญหาจากมือที่สามตามมาได้ค่ะ หก ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป วันนี้ดวงชีวิตของคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับสิ่งที่เฝ้าคอยหลังจากที่อดทนรอมาโดยตลอดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เกิดวันเสาร์เองก็ต้องมีความกระตือรือร้นเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังกันด้วย เพราะถ้าคุณมัวแต่คิดและรอโดยไม่เริ่มต้นทำอะไรเลย โอกาสที่คุณจะเจอกับสิ่งเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะยากมากค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เหมือนว่าอะไรหลายอย่างที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคที่ขัดขวางคุณมาโดยตลอด ค่อนข้างที่จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น แถมบางคนอาจจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้บางคนที่กำลังหางาน หรือลองเริ่มต้นงานใหม่ในด้านต่างๆอยู่ โอกาสที่คุณจะได้งานตามที่คาดหวังนั้นก็จะมีได้เช่นกัน แต่ตัวของคุณเองก็ต้องมีความอดทนและเตรียมตัวของคุณเอาไว้ให้ดีกันด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณ ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่พอจะเริ่มควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และแม้ว่าจะยังคงมีเรื่องการเงินที่รั่วไหลออกมาอยู่บ้าง แต่ก็ถือได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะควบคุมได้ง่ายกว่าแต่ก่อน แถมบางรายนั้นอาจจะได้กำไรจากกิจการที่ทำ หรือการลงทุนที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ได้อีกต่างหากค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันเสาร์ ดวงของคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบกับคนในฝันได้ค่ะ แต่ว่าการเริ่มต้นความรักของพวกคุณนั้น ยังถือได้ว่าอยู่ในจุดที่ต้องใช้เวลาสักระยะ ถึงจะเริ่มต้นในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ต่อกันได้ ยังไงก็ขอให้คนโสดชาววันเสาร์นั้นอดทนให้มาก แล้วความรักของพวกคุณก็จะมีความก้าวหน้าขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนัก แถมบางคู่เองก็อาจจะมีเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งสถานะทางความสัมพันธ์ หรือได้รับข่าวดีในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุตรหรือบริวารได้อีกด้วยค่ะ เจ็ด ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ถ้าจะทำอะไรก็ตามพยายามเน้นความใจเย็นเป็นหลักค่ะ เพราะว่าดวงชีวิตของคุณอาจจะมีเรื่องของการขัดแย้ง หรือการปะทะอารมณ์กับผู้อื่นได้ง่าย หรือถ้ามีคนมาแสดงอารมณ์ไม่ดีใส่คุณ คุณก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยง ไม่ก็ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องใช้เหตุผลให้มาก เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเจอปัญหาบานปลายใหญ่โตมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ ยังไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่นมากเท่าไหร่ เพราะส่วนมากจะเป็นการจัดการสสางงานเก่าๆที่ค้างค้างซะมากกว่า แต่ถ้าใครที่หวังจะรองานใหม่หรือกำลังจะเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆก็ตาม พยายามอดทนและเผื่อใจเอาไว้สักนิดค่ะ เพราะบางทีงานที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็อาจจะยังไม่มีเกณฑ์คืบหน้าหรือว่าไม่เป็นไปตามต้องการค่ะ และส่วนใครที่ต้องเป็นหัวหน้างานและทำงานกับลูกน้องเยอะๆ ต้องรับฟังความคิดเห็นบริวารให้มาก เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้ง และทำให้การทำงานของคุณล่าช้ามากขึ้นค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ ถือว่าก็ยังไม่ค่อยมีความสดใสมากเท่าไหร่ เพราะนอกจากจะเกิดความฝืดเคืองในเรื่องของการใช้จ่ายในสิ่งต่างๆแล้ว บางกรณีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการติดขัดในเรื่องของสัญญาจ้าง หรืออาจจะเกิดการขัดแย้งทางผลประโยชน์ได้ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินในวันนี้ คุณต้องมีความรอบคอบและระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากกันด้วยนะคะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันอาทิตย์ ยังถือว่าไม่ค่อยมีความโดดเด่นสักเท่าไหร่ หรือถ้ามีมักจะมาในรูปแบบของการต้องมีเรื่องทะเลาะกันก่อน ถึงจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้น ดวงความรักของพวกคุณ ยังถือได้ว่าต้องระวังในแง่ของการที่ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิ เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่มากจนเกินไป จนทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาค่ะ ดังนั้นหมั่นรับฟังความคิดเห็นของกันและกันให้มากๆ แล้วความรักของพวกคุณทั้งคู่นั้นจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้งเจ็ดวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ